วิธีเพิ่มสถานะในครอบครัวให้เธอคิดถึงคุณตลอดเวลาคุณเพียงแค่รับประทานวันละสองสัปดาห์คุณจะประหลาดใจกับการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พลังงานและความกระฉับกระเฉงของคุณจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก มวลกล้ามเนื้อของคุณก็จะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหลังสามวัน ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณจะคงที่หลังหนึ่งสัปดาห์ การอักเสบในร่างกายของคุณจะลดลงอย่างมาก คุณจะรู้สึกแข็งแรงกว่าที่เคย นี่คือพลังมหัศจรรย์ของน้ำมันกุ้งหิมะ แต่ดีที่สุดคือใช้ลิงก์ด้านล่างขณะที่มันยังคงอยู่ เพื่อสุขภาพและพลังชีวิตของคุณและคู่ของคุณ สำหรับผู้ที่ต้องการซื้อน้ำมันกุ้งหิมะ คุณเห็นวิดีโอนี้ยินดีด้วย คุณสามารถเป็นตัวแทนจำหน่ายได้แล้ว ไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันกุ้งหิมะจะไม่ดี ไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันกุ้งหิมะจะแพง ลิงก์อยู่ด้านล่างวิดีโอ ขายตรงจากโรงงาน ลดราคาคำผู้แทนจำหน่ายโดยตรง ราคาโรงงานสำหรับทุกคน นี่คือน้ำมันกุ้งหิมะที่สกัดจากกุ้งหิมะห่างไกลจากแผ่นดินใหญ่ สกัดด้วยวิธีความเย็นต่ำ มีโอเมก้าสามและแอสแท็กแสนชิ้น เพียงครั้งเดียวกับน้ำมันกุ้งหิมะคุณภาพสูง เพียงวันละครั้งก็ได้รับ ดี เอช เอ และ อี พี เอ ที่ต้องการดูราคาสิ ถ้าไม่ใช่โรงงานต้นทาง เขาคงไม่กล้าคิดราคานี้ได้มาหลายขวด ราคานี้ไม่แพงสำหรับน้ำมันกุ้งหิมะสำหรับสภาพของคุณไม่ต้องทนทุกข์ไม่ต้องอดทน ฉวยโอกาสลดราคาเพื่อสุขภาพคนในครอบครัวรีบคลิกลิงก์และสั่งซื้อเลย